วันนี้นะครับผมมีรถตัวคุ้มนะผมอดีตเนี่ยสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับแต่ณตอนนี้นะครับรถอายุเพียงแค่ สาม ปีกว่าเท่านั้น ราคาลงมาถึงหนึ่งล้านสามหมื่นบาทนะผมวันนี้เราอยู่กับคันนี้นะฮะ Mercedes-Benz A สองร้อย AMG นะผมเป็น ซี บี ยู นะฮะในโมเดลนี้หลายๆท่านเนี่ยสับสนเรื่องรุ่นของเขานะครับปี สองพันสิบเก้า ยังเป็น ซี บี ยู นำเข้าโดย Mercedes-Benz Thailand นะส่วนปี สองพันยี่สิบ เป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศนะครับราคาป้ายแดงต่างกันอยู่ สามแสน บาทนะครับผม ซี บี ยู จะแพงกว่าแต่ได้ออปชั่นที่ดีกว่า และต้องบอกเลยว่า คันนี้มันคุ้มเพราะว่าราคามันประหยัดไปหนึ่งล้านสามหมื่นนะครับผมเจ้าคันนี้นะครับราคาค่าตัวตอนนี้เพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นบาทเท่านั้นกับเลขไมล์ สี่หมื่นห้าพัน กิโล เลขไมล์ถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า และกุญแจมี สอง ดอก มีคู่มือการใช้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษมีให้ครบหมดเลย สภาพนี่คือแบบใกล้เคียงกับรถใหม่ป้ายแดงกันเลยทีเดียวอ่าและคันนี้เป็น ซี บี ยู แน่นอนว่าคุณได้ออปชั่นที่เหนือกว่า ซี เค ดี นั่นก็คือไฟหน้ามี Auto High Beam ในส่วนของไฟหน้านะมี Auto High Beam นะครับซึ่งรุ่นที่ประกอบในประเทศไม่มีโดนตัดออกไปอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรนอกจากไฟหน้ากันบ้างนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลาตามชมกันเลยครับ เรามาดูนะผมว่าเจ้า a สองร้อย AMG คันนี้โดดเด่นเรื่องอะไรบ้างนะครับผมเจ้าคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ไม่ใหญ่นะครับมากับขุมพลังเพียง หนึ่งจุดสาม ลิตรเบนซินเท่านั้นแต่พ่วงด้วยเทอร์โบนะและเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็กที่สเปคเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีที่สุดในโลกนะฮะต้องบอกอย่างนั้นเลยนะผมเพราะว่าการขับขี่อัตราการเร่งต่างเนี่ยเขาทำได้ดีนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ของเขาเนี่ยสามารถที่จะขับขี่นะครับผมแบบซิ่งๆได้นะผมความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยได้อย่างสบายๆนะครับไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะและดีไซน์ด้านหน้าของเขาเนี่ยครับเป็นโมเดล ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับดีไซน์ก็จะดูสปอร์ตดูหรูในหน้าตาแบบนี้นะครับระบบไฟหน้านะผมเป็นไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับผมเป็นไฟหน้าที่มีระบบ Auto High Beam นะผมหรือไฟสูงอัตโนมัตินะครับซึ่งจะมีเฉพาะรุ่นปี สองพันสิบเก้า หรือ ซี บี ยู เท่านั้นนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าให้ออปชันที่โดดเด่นกว่ารุ่นประกอบในไทย กระจังด้านหน้าเป็นทรง Diamond Grille นะฮะสีเงินโครเมียมสวยงามนะผมพร้อมโลโก้ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง ก็ดูมีความสปอร์ตสวยงามนะครับผมลงมาที่ชุดแต่งนะครับก็จะเป็นชุดแต่ง AMG Body Part นะครับดูสวยสุดตามากนะครับผมมี Parking Sensor แล้วก็ยังมีในส่วนของระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัตินะครับผมตรงนี้มีใส่มาให้ใน A-Class จะไม่น่าเชื่อเลยนะครับระบบถอยจอดอัตโนมัติตรงนี้นะผมคุณผู้หญิงบอกเลยว่าขับคันนี้เนี่ยสะดวกสบายนะผมจะขับเข้าลานจอดรถจะออกเดินทางต่างจังหวัดก็ไปได้อย่างสะดวกสบายมากๆในส่วนของล้อนะผมเป็นล้อ ห้า ก้านคู่ลาย AMG นะครับ <coughs> เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะผมปั๊มเบรกเป็นสีเงินนะครับมีคำว่า Mercedes-Benz แปะเอาไว้นะครับดูสวยดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับผมในส่วนของยางเป็นยาง Run Flat นะครับยางนิรภัยนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ให้ยางมานี่สเปคถือว่าดีมากๆนะผมเป็นยาง Michelin Primacy สาม นะครับผมก็เป็นยางที่สมรรถนะสูงรุ่นหนึ่งนะครับในส่วนของสีด้านข้างเรียบร้อยสวยงามนะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวพับเก็บอัตโนมัตินะครับมือจับประตูไม่มีระบบ keyless นะครับระบบ keyless ใน a สองร้อย AMG จะมีอยู่ในรุ่น ซี เค ดี หรือว่าประกอบในไทยก็คือปี สองพันยี่สิบ นะฮะอันนี้คือออปชันที่แตกต่างกันนะครับผมซึ่งตัวนี้ในรุ่นต่างประเทศเขาไม่ได้ใส่มาให้นะครับผม keyless แตะล็อกที่ประตูไม่มีนะครับผมเฟรมกระจกเป็นโครเมียมสวยนะครับผมสะดุดตาเลยนะฮะถัดมาที่ด้านท้ายนะครับโดดเด่นเรื่องของไฟท้ายของเขานะครับไฟท้ายเป็นการดีไซน์ที่ดูซิ่งซิ่งหน่อยนะครับผมก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นสองเส้นแบบนี้ก็ดูเท่ดูสวยมากๆมีกล้องมองหลังนะครับมี park sensor ด้านหลังนะครับแล้วก็ปลายท่อคู่ด้านล่างนะครับผมมี diffuser นะครับอยู่ตรงชายตรงนี้นะก็ดูเท่มากนะครับและสภาพคันนี้บอกเลยว่าสวยมากสีนะครับผมสภาพเรียบร้อยมากๆนะครับผมณตอนนี้เนี่ยถ้าเรามองด้วยตาณตอนนี้นะผมที่ผมมองอยู่เนี่ยก็จะมีพวกรอยขนแมวจากการใช้งานจากการเช็ดรถจากการปัดฝุ่นนะครับผมแต่ถ้ามองผ่านกล้องคุณจะมองไม่ออกเลยนะครับผมนะแล้วมาดูด้านท้ายนะครับผมพื้นที่การวางของวางได้แบบจุใจแน่นอนนะครับเพราะว่าด้านท้ายของเขาเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยใส่กระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ๆนะครับผมใส่กระเป๋าเป้หรือว่ากระเป๋าลากอะไรพวกนี้วางได้สบายนะครับผมและถ้ายังไม่พอด้านล่างก็ยังมีในส่วนของช่องเอาไว้วางพวกรองเท้า ผ้าห่มหมอนนะครับผมก็วางได้นะครับแล้วก็มีชุดปฐมพยาบาลฉุกเฉินนะมีให้ แต่ไม่มีชุดเติมลมยางนะครับชุดเติมลมยางฉุกเฉินจะมีอยู่ในรุ่น สองพันยี่สิบ นะในรุ่น ซี บี ยู เขาไม่ได้ใส่มาให้นะครับผมแล้วก็เบาะด้านท้ายสามารถพับได้นะครับผมพื้นพื้นที่การวางของได้แล้วก็การพับของเขาก็จะเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะครับผมคุณสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้นะครับผมต้องการขนของคุณพับเบาะต้องการนั่งโดยสารคุณกางเบาะหรือว่าจะนั่งไปด้วยขนของไปด้วยมี surfboard หรือว่ามีอะไรที่มันขนาดยาวที่ไม่สามารถวางในห้องโดยสารได้ก็พับเฉพาะตรงกลางนะครับผมก็ถือว่าให้ฟังก์ชันให้ฟังก์ชันการใช้งานอะไรมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนี่คือรถที่ไม่ได้เล็กดูแล้วเหมือนจะรถเล็กแต่ไม่ได้เล็กเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าบอกเลยว่าเด่นมากตามเลยครับ เรามาดูด้านในนะผมเริ่มจากที่ตัวเบาะนะครับในส่วนของเบาะของเขานี่ก็จะเป็นเบาะที่ใช้สองวัสดุในการทำนะครับผมตรงกลางนะครับก็จะเป็นในส่วนของผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับผมซึ่งทำให้ การยึดเกาะลำตัวเนี่ยดีมากๆนะครับผมส่วนปีกด้านข้างเป็นหนังนะครับผมแล้วก็เดินตะเข็บด้วยด้ายที่มีความประณีตมากๆนะผมที่ต้องเป็นหนังในส่วนของปีกด้านข้างก็เพื่อความทนทานในการใช้งานนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะโดนกดทับเพราะว่ามันปีกมันสูงเวลาเราขึ้นรถลงรถอะไรต้นขาเราก็จะไปทับนะครับผมรวมถึงตัวพนักพิงด้วยนะฮะก็ทำให้มันมีความคงทนมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามีในส่วนของ lumbar support สามารถปรับได้ถึงสี่ทิศทางเลยนะครับผมในส่วนของ lumbar ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ยังที่ยืดขาตรงนี้นะครับสามารถปรับเพิ่มพื้นที่ต้นขาเราได้นะครับผมเนี่ยตรงนี้แบบเป็นแบบ manual ก็ตรงนี้ก็ทำให้คนที่มีลักษณะขายาวๆตัวใหญ่ๆเนี่ยก็ยังสามารถที่จะนั่งเบาะตัวนี้ได้นะครับผมแต่ถ้ามองด้วยตานะครับเบาะมันอาจจะดูเล็กไปนิดนึงตรงนี้คุณต้องมาลองนั่งดูนะครับผมนะในส่วนของพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยสามก้าน AMG ท้ายตัดนะครับผมก็เป็นดีไซน์ใหม่ของ Mercedes-Benz เขานะผมมีในส่วนของ touchpad ด้านซ้ายด้านขวา ก็ดีไซน์สวยมี Paddle Shift ให้ด้วยนะผมมาพร้อมเกียร์เจ็ด สปีดแบบ Dual Clutch นะคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตร มีเกียร์เจ็ด สปีดที่เป็น Dual Clutch ก็ทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกสนานมาก รวมไปถึง Paddle ตัว touch touchpad ที่อยู่ตรงพวงมาลัยนะผมและดีไซน์ก็จะเป็นแบบสแตนเลสซึ่งมันดูสวยมากๆนะครับมันเหมือนรถเบนซ์สมัยใหม่ๆเลยนะครับผมมีในส่วนของ Cruise Control นะครับผมตั้ง limit ความเร็วได้นะครับมีในส่วนของการควบคุมเครื่องเสียงเครื่องเล่นรับสายอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือหน้ามาตรวัดเรือนไมล์นะครับผมได้เป็น Wide Screen Cockpit เลยนะฮะเป็นรถเบนซ์สมัยใหม่ๆต้องเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับผมหน้าจอตรงนี้คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนในส่วนของรูปแบบการแสดงผลได้นะครับคุณสามารถที่จะเลือกแบบที่คุณชื่นชอบนะนี่แบบนี้นะครับก็มีให้คุณเลือกเนี่ยแบบเรียบง่ายแบบ progressive แบบสปอร์ตหรือว่าแบบคลาสสิกอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลหรือว่าคนใช้นะครับผมแล้วก็ยังสามารถที่จะเรียกดูชุดข้อมูลต่างๆได้เนี่ยอย่างสื่อความบันเทิงวิทยุแผนที่นำทางโทรศัพท์มือถือหรือระบบการช่วยเหลือต่างๆนะครับคุณสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าหรือว่าเรียกดูข้อมูลต่างๆได้จากมาตรวัดเรือนไมล์ตรงนี้นะครับผมส่วนพวงมาลัยทางด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นการควบคุมหน้าจอตรงกลางนะครับหน้าจอตรงกลางนี้ก็จะเป็นหน้าจอ Mercedes Me Connect นะครับผมก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ผ่านสาย ยู เอส บี ได้นะครับผมสามารถเรียกจะฟังเพลงผ่าน YouTube Music ผ่าน JOOX นะครับผ่าน Spotify การแจ้งเตือน Message เอส เอ็ม เอส หรือว่า ไลน์ อะไรพวกนี้นะผมก็แสดงผลที่หน้าจอเลยแต่คุณต้องเชื่อมต่อผ่านสาย ยู เอส บี นะครับผมนะเป็น Type A นะไม่รองรับพวก Type C นะครับผมนะตรงนี้ก็ถือว่าสายพวกนี้หาง่ายนะครับก็สามารถรองรับได้และดีไซน์ นะครับขอขึ้นไปนั่งที่รถก่อนดีกว่าในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านี่ต้องบอกเลยว่าสปอร์ตมากๆนะครับผมช่องแอร์ต่างๆนี่เป็นเหมือนเครื่องบินเจ็ตนะครับก็จะเป็นวงกลมนะครับผมสามวงอยู่ตรงกลางแล้วก็อีกสองวงอยู่ด้านซ้ายด้านขวานะครับผมแล้วก็มีในส่วนของไฟ ambient แสดงสีตรงนี้นะครับผมในส่วนของ ความสวยงามเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ หกสิบสี่ สีเลยนะครับผมในส่วนของไฟ ambient นะก็จะมีตรงช่องแอร์มีในส่วนของคอนโซลหน้ามีในส่วนของแผงประตูนะครับผมและการตกแต่งไม่ใช่ลายไม้ การตกแต่งเป็นสแตนเลสก็ดูเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าคุณผู้หญิงขับได้แบบเท่ๆคุณผู้ชายบอกหรูๆไปเลยนะครับผมขับไปมหาลัยขับไปที่ทำงานยังไง Mercedes-Benz มันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับผมใครๆก็เหลียวมองนะฮะและคันนี้ดีไซน์สวยด้วยทั้งภายนอกภายในเลยนะครับผมลงมานะผมเป็นเครื่องปรับอากาศ Dual Zone แต่ว่า เขาไม่มีในส่วนของระบบออโต้นะระบบแอร์อัตโนมัตินี่นะจะมีอยู่ในปี สองพันยี่สิบ หรือว่าผลิตในไทยนะครับในส่วนของปี สองพันสิบเก้า ที่ผลิตในต่างประเทศ คุณได้ไฟหน้าอัตโนมัติ คุณได้แอร์ด้านหลัง แต่คุณไม่ได้ระบบแอร์อัตโนมัติ งงอะสิทำไมมีออโต้นี่ ออโต้ตรงนี้ก็คือปรับอุณหภูมิให้อัตโนมัติ แต่ไม่ได้ปรับแรงลมอัตโนมัติ พอนึกภาพออกใช่ไหมฮะท่านผู้ชมอ่าถ้าเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบ ที่เขาประกอบในประเทศเนี่ยเขาตัดไฟหน้าไฟสูงอัตโนมัติออก ตัดแอร์ตอนหลังของผู้โดยสารด้านหลังออกนะครับ แล้วก็มาเพิ่มในส่วนของ keyless มาเพิ่มในส่วนของระบบแอร์ออโต้ตรงนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วว่าจะเลือก ฟังก์ชันอะไร แต่ผมมองว่าไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยนะมูลค่ามันสูงกว่า คุณไม่สามารถจะไปแต่งไปทำอะไรมันได้นะผมมีไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยขับออกต่างจังหวัดมันสะดวกสบายมากกว่านะครับผมมันเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราขับขี่นะฮะแต่ระบบแอร์เนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้ อันนี้พูดให้ฟังนะส่วนตัวของผมนะ ระบบแอร์เราสามารถที่จะปรับเพิ่มแรงลมลดลมแรงลมอะไรได้ แต่เขาก็มีในส่วนของออโต้อุณหภูมิให้เออนี่ก็เป็นฟังก์ชันที่เขาให้มา แล้วก็ได้แอร์หลังด้วยเวลานั่งโดยสารด้านหลังก็จะไม่ร้อนมาก ถือว่าฟังก์ชันมันก็ แลกเปลี่ยนกันไปนะ เพราะว่ามูลค่า ระหว่าง CBU คันนี้รุ่นนี้ปีนี้กับ ซี เค ดี รุ่นใหม่ปีใหม่ มันต่างกันตอนป้ายแดงเนี่ยสามแสนมือสองเนี่ยนะมันแทบจะไม่ได้ต่างกันเลย นะครับมือสองมันไม่ได้ต่างกันเลย ตรงนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมว่าจะเลือกแบบไหนนะครับผมมัน diff กันแค่ปีเดียวเอง สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับคุณก็ต้องลองชั่งใจดูนะว่าใช้ออปชันแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็บอกให้ฟังเป็นข้อมูลนะผมเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยเขาไม่ได้อ่านไม่ได้ฟังข่าวไม่ได้ศึกษานะครับผมผมก็เอามาเล่าให้ฟังเอามาบอกให้ฟังนะครับผมเผื่อจะเป็นข้อมูลที่ในการตัดสินใจซื้อรถสักคันนะครับผมอ่าลงมายังไม่หมดนะครับในส่วนของฟังก์ชันมันเยอะมากนะครับ ตรงนี้เป็นบานเลื่อนนะครับ มีที่วางมือถือมีช่องต่อโทรศัพท์นะครับผมอ่าช่องต่อโทรศัพท์ตรงนี้เป็น Type C นะครับผมขอแก้ไขข้อมูลหน่อย การเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto คุณต้องใช้หัว Type C to Lightning หรือ Type C to Type C นะ ไม่ใช่ ยู เอส บี Type A to Type C นะครับผมเปลี่ยนใหม่นะ เป็น Type C แล้วนะผมก็ทันสมัยขึ้นนะผมมีช่องวางแก้วน้ำสองช่อง มีทัชแพดอันใหญ่ มีในส่วนของปุ่มควบคุมเครื่องเล่น ระบบแผนที่นำทางอะไรอยู่ทางด้านขวานะครับ ทางด้านซ้ายนี่ก็จะมี Dynamic Select นะครับผมโหมดการขับขี่ให้คุณเลือกนะนะ มีส่วนของ Eco Comfort Sport นะครับ ก็เลือกได้ตามใจคุณเลยนะผมแล้วก็โหมดถอยเข้าซองอัตโนมัตินะครับ ตัว P นี่นะครับ กดเข้าไป นะครับผมนี่การใช้งานจะอธิบายให้ฟังนะครับ การใช้งานเนี่ยเมื่อคุณกดฟังก์ชันถอยเข้าซองอัตโนมัตินะครับ คุณต้องเปิดไฟเลี้ยว ถ้าคุณจะถอยเข้าซองฝั่งขวา คุณเปิดไฟเลี้ยวขวา ถ้าคุณจะถอยเข้าซองฝั่งซ้าย คุณเปิดไฟเลี้ยวซ้าย แล้วขับเดินหน้าช้าๆนะครับผมเมื่อเขาเจอช่องจอด ช่องตรงนี้จะขึ้นตัว P หรือว่าช่อง park นะครับผมเราก็กด confirm ว่าเราจะจอดช่องนี้นะครับผมแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราใส่เกียร์ถอย พวงมาลัยเขาจะหมุนเอง เราคอยระวังเรื่องของเบรก และก็ใส่เกียร์ให้ระบบเขาแค่นั้นเองนะครับผมฟังก์ชันนี้ใช้ไม่ยากนะครับผมมาลองใช้ดูนะฮะใช้ไม่ยากมันช่วยเพิ่มความสบายให้เรานะครับผมหรือว่าท่านใดถอยเข้าซองไม่เก่งเนี่ยระบบนี้ช่วยได้นะครับเขาก็มีให้นะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับผมอ่าก็อยู่ที่คุณชอบแล้วว่าชอบดีไซน์นี้ไหมสภาพแบบนี้คุณโอเคหรือเปล่านะครับผมราคานี้เหมาะสมหรือเปล่านะครับก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับผมคันนี้มีแอร์หลังนะอ่าเดี๋ยวไปดูครับ เรามาดูด้านหลังนะครับผมนี่ โอ้ ในส่วนของ A Class เนี่ยพื้นที่การนั่งโดยสารด้านหลังก็ต้องบอกว่ามีให้ไม่เยอะหรอก เพราะว่ารถของเขาเนี่ยนะไม่ได้ใหญ่นะครับไม่ได้โตอะไรมากนะผมก็ขนาดกำลังดีใช้งานในเมืองครับนอกเมืองวัยรุ่นจะชอบดีไซน์ประมาณนี้นะครับนี่มีที่วางเท้านะผมลอดอยู่ใต้เบาะคู่หน้านะครับผมหัวเข่าเราไม่ดันเบาะนะนี่คือตำแหน่งเบาะที่ผมนั่งขับนะฮะผมบอกก่อนนะฝั่งคนขับเนี่ยแต่ว่าหัวเข่าผมไม่ติดนะครับพื้นที่ศีรษะมีให้เล็กน้อยนะครับผมหัวคุณไม่โขกนะครับผมหลังคามัน slope ลงก็จริงแต่หัวคุณไม่โขกคอคุณไม่ย่นนะครับผมสามารถนั่งได้ หัวหมอนปรับสูงต่ำได้นะผมในส่วนของด้านหลังอ่าเห็นไหมเนี่ยท่านั่งก็จะประมาณนี้มีช่องแอร์ด้านหลังนะผมแน่นอนว่าปี สองพันสิบเก้า คุณจะได้ช่องแอร์ตรงนี้นะครับถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบ ผลิตในไทยประกอบในประเทศ คุณจะไม่ได้ตรงนี้นะแต่ก็อย่างที่บอก คุณใช้ไหมล่ะ ถ้าคุณใช้คันนี้ก็เหมาะสม แต่ถ้าคุณบอกว่าด้านหลังเนี่ยเราไว้วางโน้ตบุ๊กนะ เอาไว้วางน้องหมาน้องแมวนะฮะ ไม่มีคนนั่งหรอก ก็ไม่จำเป็นก็ไปเอาพวก keyless นะครับ หรือว่าระบบ Air Auto อันนั้นก็ได้นะครับผม อันนี้ก็บอกให้ฟังนะฮะ นี่แล้วก็มี outlet outlet ไม่มีแต่เป็น Type C สองช่องเลยนะครับ มีช่องใส่คงใส่ของนะครับผมเป็นที่ชาร์จแบตเป็น Type C หมดเลยนะคันนี้นะ ใครที่มีสายที่เป็น Type A to Type C Type A to Lightning นะ ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าขับคันนี้ต้องเป็น Type C นะครับผมหัวต้องเป็น Type C เสียบนะครับ ไม่งั้นคุณจะชาร์จแบตในรถนี้ไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าไม่ไม่มี Type A ให้คุณเสียบเลยนะครับ เป็น Type C หมดนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะนี่แล้วก็ที่วางแขนนะครับ นี่ที่วางแก้วน้ำสองช่องอ่าถ้านั่งก็นั่งสบายๆนะครับ ไม่ได้อึดอัดอะไรมากถึงจะเป็น A class เนี่ยคุณดูสินะพื้นที่ศีรษะพื้นที่มันมีโอ้มีหมดไปหมดนะฮะดีไปหมดเลยนะครับผมสภาพสวยเบาะอะไรก็ใหม่นะครับผมคันนี้วิ่งมา สี่หมื่น สี่หมื่น กว่าโลเองนะครับวิ่งไม่เยอะ แล้วสภาพดีขนาดนี้ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปตั้งหนึ่งล้านสามหมื่นบาทยังไงก็คุ้มนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับผมว่าเครื่องยนต์ห้องเครื่องเขาเครื่องมันเล็กอ่ะห้องเครื่องมันจะแน่นมันจะสวยหรือเปล่านะผมมันจะเหมือนรถญี่ปุ่นหรือเปล่าที่เครื่องเล็กๆแล้วมันโหลงเหลงนะครับตามดูครับ เรามาดูเครื่องยนต์นะผมนี่เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ หนึ่งจุดสาม ลิตรถ้วนๆหรอกมัน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ซีซีนะผมพ่วงด้วยเทอร์โบนะครับผมหนึ่งลูกนะมาพร้อมเกียร์เจ็ด speed แบบ dual clutch นะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเครื่องเล็กแต่ไม่เล็กตามสเปคเข้าใจไหมคือเครื่องเขา หนึ่งจุดสาม สี่สูบอะเทอร์โบก็มีนะครับพละกำลังเนี่ยเหลือเฟือเลยนะครับผมการขับขี่เนี่ยบอกเลยว่าขับสนุกมากมันไม่ได้อืดนะครับอัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยในโหมด Comfort ใช้เวลา สิบเอ็ด วินาทีนะครับในโหมด Comfort นะศูนย์ถึงร้อยนะแต่ถ้าคุณใช้โหมดสปอร์ตอัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยเพียงแค่ เก้า วินาทีเท่านั้นบอกเลยว่าเครื่องนี้ไม่ธรรมดานะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม ที่แทบจะดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมณปัจจุบันนี้นะณปัจจุบันนี้นะผมอาจจะไม่เทียบเท่า ตัว จี อาร์ Yaris นะครับหรือว่ารถที่เขาเป็นระดับ high แล้วนะผมอันนี้คือสเปคแบบรถบ้านๆแต่บอกเลยว่าดีมากๆนะครับดีเลยนะฮะถัดมาเรื่องของโครงสร้างคันนี้โครงสร้างก็ถือว่าสวยนะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบเก้า สภาพสวยๆนะครับผมใช้งานดีๆแบบนี้บอกเลยว่าคุณไม่ควรพลาดเลยนะครับคือมันต่างจากป้ายแดงเยอะมันไม่เหมือนรถญี่ปุ่นเนาะรถญี่ปุ่นเนี่ยเวลารถมันสองปีสามปีเนี่ยส่วนต่างมันประมาณ ห้าหก แสนบาทใช่ไหมแต่พอเป็นรถยุโรปพอมันเป็นแบบปี สองสาม ปีผ่านไปนะครับมือสองจะค่อนข้างคุ้มเพราะว่าราคามันประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ยถึงล้านแทบจะครึ่งหนึ่งเลยแทบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่านะพูดอย่างนี้เลยดีกว่าคือมันค่อนข้างคุ้มแล้วก็คันนี้เลขไมล์มันไม่เยอะปี สองพันสิบเก้า นะแต่ว่าวิ่งมาแค่ สี่หมื่นห้าพัน กิโลอุปกรณ์อะไรครบหมดท่านใดที่กำลังหา A Class ที่ไม่แพงแล้วก็ได้รถใหม่ๆนะครับคันนี้แนะนำมากๆมาลองขับดูมาลองสัมผัสคันจริงดูมาลองดูคันจริงซิว่าเออรถมันมันไซส์เนี่ยมันเล็กไปไหมมันเหมาะกับเราหรือเปล่าหรือว่าเราใช้แค่ในเมืองขนาดนี้กำลังดีนะครับผมส่วนตัวแล้วนะขนาดนี้กำลังดีเลยหาที่จอดง่ายมีระบบช่วยจอดนะครับคุณไม่ต้องมาคอยพะวักพะวงเรื่องเราจะถอยชนท้ายเขาไหมนะครับให้ระบบออโต้เขาจัดการนะครับผมตรงนี้ก็ช่วยได้นะเออก็ถือว่าโอเคเลยนะครับก็ฝากไว้หนึ่งคันนะครับ Mercedes-Benz A สองร้อย AMG ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดเจ็ด คันนี้นะผมราคา หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่น บาทนะครับวิ่งมา สี่หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับผมสนใจก็โทรมาได้เบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า รับรองว่าไม่ผิดหวังกับคันนี้แน่นอนครับ